ชาวพื้นทีัอุปกรณ์ของเราชาวเรอีู้แขของเราจะถูกตีหัวแบบกันก็คืออาซายา <laughs> okay, one, two, three. <laughs> <laughs>